สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้พามาชมกระบะสายบรรทุกจัดหนักครับ ทีมงาน เอ่อเมืองตะลุงผักสดครับผมนะฮะ หรือว่าซุมบองดำจัดให้ครับผม ดูโอ้โหใส่มาแบบ อ่า เรียกว่าคนขับนี่ขับ เกร็งไปทั้งตัวเลยฮะถ้าใส่มาประมาณนี้ครับ คนนี้เขาอ่าได้ใช้ยาครับนะฮะ ตีนระเบิดครับ อันนี้วันนี้รถเพิ่งซ่อมเสร็จนะวันนี้นะนะครับ คันนี้ครับรถเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับ วันไหน อีกไม่รู้ฮะที่จะ <laughs> ได้เข้าอู่อีก คือชายาเขาเนี่ยได้มาแบบยาวนานมากนะครับ รู้สึกว่าจับคันไหนก็เรียกว่า อีกไม่กี่วันนะครับหรือว่าไม่กี่วันก็ เข้าอู่อีกแล้วครับ รู้สึกว่าจัดหนัก ทุกเที่ยวเลยครับสำหรับสายนี้ฮะ นี่ครับช่วงนี้ก็กำลังลงผักอยู่ฮะทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ฮะ ส่วนคันนี้ก็สาย เสิงสางของเราฮะวิ่งไม่ไกลครับสำหรับคันนี้นะครับลงผักตรงนี้ทุกวันครับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ผักก็ลองแวะเข้ามาดูที่ร้านนี้ได้นะครับ นะมีลงทุกวันนะครับผักมาใหม่ๆสดๆทุกวันนะเราจะลงผักตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ อ่าเราจะลงผักตรงนี้ในช่วงหกโมงนะฮะ หกโมงนะครับถึงตีสองก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตรงนี้ นะฮะอ่าลูกค้าที่อยากจะได้ผักอ่าในมาใหม่ๆเวลานี้ก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับ อ่าดูแต่ละคันของเราครับ อ่าคันนี้คือโดนสุดแล้วครับจัดหนักสุดแล้วครับคันนี้ นะครับเราต้องเอ่อ ใส่แบบคุ้มค่าเลยอย่างนี้ก็น่าจ้างมากครับสำหรับรถสายวินของเรานะครับ สูงเลยครับสูงเลย ลงทุกวันนะครับสำหรับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะฮะผักสวยๆมาลงทุกวันตรงนี้นะครับ เรียนลูกค้าฮะตรงนี้ก็เป็นเวลาลงผักใหม่ๆนะครับใครอยากได้ผักสวยๆเพื่อที่จะไปทำการขายฮะ นะครับขายต่อหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับทางร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะแต่เวลานี้นะครับเป็นเวลาที่ทีมงานเมืองตะลุงผักสดเอาผักมาลงใหม่ๆนะครับอยากได้ก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับราคาเป็นกันเองครับสอบถามกันได้ครับผม แต่ว่าทางร้านเปิดนะครับบริการเปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดูคันนี้ครับผมให้ดูคันนี้คันนี้แน่นมากนะครับ จัดเต็มเหลือเกินครับสำหรับคันนี้ครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งคันนะ อ่าส่วนทางร้านก็จะเข้ามาลงทีละสองนะครับ ถ้าของมันเยอะเกินนะครับ ทีมงานนี้เขาก็จะนะครับ เอานะครับไปเก็บนะ